น้อยเราก็แบบว่ามีโอกาสได้บอกเขาว่าเรา รู้สึกยังไงกับเขานะครับผมนั้นผมก็ถามว่ารู้สึกเสียใจไหม แวบแรกนิดนึง ที่เสียใจคือแบบว่าเขาโกรธเราไม่คิดว่าเขาจะโกรธเรา เพราะว่าเราไม่ได้คิดกับเขาแค่เพื่อนเราคิดกับเขาแบบมากกว่าเพื่อน สวัสดีครับผมฟลุ๊คGoodBadBoy นะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่และยังไม่ได้กด subscribe นะครับก็ช่วยกดก่อนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาเปิดรายการแอบชอบนะครับทุกคนรายการนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า ผมจะเล่าประสบการณ์ในการแอบชอบเพื่อนหรือผู้หญิง แล้วก็เป็นความทรงจำเก่าๆนะครับผม เมื่อตอนเป็นอดีตหรือสมัยเรียนหรือไม่ว่าจะผ่านไปเมื่อ 6 ปีที่แล้ว 7 ปีที่แล้ว 8 ปีที่แล้ว หรือผ่านไปเมื่อสมัยตัวเล็กๆทุยยังไม่เกิดเลยคนเคยแอบชอบเพื่อนกันบ้างไหมครับผม คือผมเว้ยทุกคน แอบชอบเพื่อนห้องเดียวกันครับผมแต่ไม่กล้าบอกมันเกิดขึ้นเมื่อตอนที่เราเลื่อนชั้นนะ
ก็เรานั้นมันคนละชั้น
เป็นมัธยมนะครับได้มีโอกาสนั่งกับเพื่อนผู้หญิงข้างๆซึ่งตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขานะครับยิ่งแบบว่านั่งใกล้ทุกวันทุกวันแบบว่าเขาคอยช่วยเหลือเรา อะไรแบบว่าคอยช่วยเหลือเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบ้านเรื่องของวิชา การเรียนต่างๆเพราะว่าด้วยความที่ผมเองก็เป็นคนเรียนหนังสือไม่เก่งไม่ค่อยเอาอะไร แต่ส่วนมากจะเอาแต่เรื่องเกมนี่คือพูดเรื่องจริงเลยครับไม่เฟกเลยครับผม
Okay.
เป็นคนเรียนหนังสือไม่เก่ง วิชาอะไรมันก็ไม่ค่อยจะเรียนหรอกครับแต่จะคอยมีเพื่อนผู้หญิงคนนี้คอยช่วยเหลือเรา support วันหนึ่งเว้ยอยู่ๆความรู้สึกตรงนั้นแม่งก็เกิดขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้คืออยู่ๆก็แบบว่า มองหน้าเขาแล้วแบบ เฮียชอบเขาแล้วอ่ะ ชอบเขาแล้วแต่ก็ไม่กล้าบอก เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเพื่อนนะทุกคนนึกออกปะด้วยความที่มันเป็นเพื่อนถ้าเราบอกไปแล้วถ้าเกิดเขาปฏิเสธเรา เฮียแบบนี้เราก็เฟลดีทุกคนใช่ปะ เราก็เลยเลือกที่จะไม่บอกตอนนั้นก็จะเป็นยุคของไฮไฟจะเป็นพินอาจจะเป็นแบล็คเบอร์รี่เราก็จะมีพินนะมีพินแล้วก็จะมีเอ็ม ก็เวลาเอาไว้คอยถามกันบ้านเขาอะไรอย่างนี้นะพอความรู้สึกไอ้เริ่มชอบมันเกิดขึ้นมาเราก็เริ่มแบบว่ามีการคุยผ่านจากบีบีนั่นแหละก็คุยกันมากขึ้นก็เลยตัดสินใจชวนเขาไปดูหนังเว้ยรอบแรกแม่งไม่ไปครับ จนมันจะมีช่วงเขาเรียกว่าช่วงอะไรอ่ะ คือจำไม่ได้แต่คือมันมีช่วงที่จะต้องเลิกเรียนเร็วกว่าปกติ คือแบบว่าเข้าเรียน 8:30 จะต้องแบบมีเลิกเที่ยง มันจะมีช่วงหนึ่งอ่ะ เดือนไหนไม่รู้ว่าจำไม่ได้
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
เป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งคือที่จะชวนเขาไปเที่ยวหรือไปข้างนอก เลี้ยงหนังเขาด้วย โอ้โห เปย์สุดยอดนะ เปย์ตั้งแต่เด็กเลยนะครับ นั้นเขาก็ยอมไปกับเราจนได้ พอไปเราก็จะแบบว่าจะมีความรู้สึกอีกมุมหนึ่ง ถ้าเราได้เป็นแฟนก็คงจะดีนะ จนวันหนึ่ง ผมต้องพูดอะไรบางอย่างให้เขาได้รับรู้คือแบบว่าไม่ได้ยังไงก็ต้องบอกอ่ะ มันเก็บความรู้สึกตรงนี้ไว้หลายวัน คือมันเป็นเดือนมากเลยนะทุกคน คือมันเก็บแล้วมันอึดอัดอ่ะ คือเราบอกไป แล้วถ้าเขาปฏิเสธเรา อย่างน้อยเราก็ยังได้เป็นเพื่อนกันอยู่ นึกออกปะ เราก็เลยเลือกที่จะบอกเขาไปว่า เฮ้ย กูชอบมึงว่ะ กูชอบมึงว่ะ เขาก็บอกไปอย่างนี้ ก็บอกว่าชอบเพราะว่ากูสวย พูดเรื่องจริงเลยเนี่ย มันบอกว่าเฮ้ย มันไม่เล่น บอกเอ้ย กูพูดเรื่องจริง แบบว่าโกรธ มันก็เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันมานาน มันก็โกรธครับทุกคน แล้วเราจะทำไงอ่ะ มันบอกว่ามันรู้สึกเสียใจ เพราะว่าที่ผ่านมา มันคิดกับเราแค่เพื่อน ไม่ได้คิดกับเรามากไปกว่านั้น ที่สำคัญมันก็บอกว่ามันมีแฟนอยู่แล้ว เราก็ไม่เคยรู้หรอกว่ามันมีแฟน เพราะว่าปกติเราเวลาคุยเราก็จะอยู่กับแบบ ในแบบมุมของเพื่อน มันก็ไม่เคยเปิด ไม่เคยพูดถึงเรื่องแฟน แต่สุดท้ายเราก็อย่างน้อยเราก็แบบว่ามีโอกาสได้บอกเขาว่าเรารู้สึกยังไงกับเขานะครับผม นั้นผมก็ถามว่ารู้สึกเสียใจไหม แวบแรกนิดนึง ที่เสียใจคือแบบว่าเขาโกรธ เราไม่คิดว่าเขาจะโกรธเรา เพราะว่าเราไม่ได้คิดกับเขาแค่เพื่อน เราคิดกับเขาแบบมากกว่าเพื่อน เพราะไอ้ความรู้สึกนั่นเองนะครับ เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว เราก็ต้องยอมรับ ผลที่มันกำลังตามมา เมื่อเขาปฏิเสธ เราก็ต้องรับไว้ ตอนนั้นก็คือคิดอย่างเดียวว่า ยังไงก็ต้องเสียเพื่อนแน่ คือเขาไม่เหมือนเดิมกับเราอีกแล้วอ่ะ เขาแบบว่า เขาก็ย้ายที่นั่งหนีเราไปไกลอ่ะ ไปไกลแล้ว เหมือนเขาสลับที่กับเพื่อนอีกคนนึง ก็จะกลายเป็นเพื่อนผู้ชาย รู้สึกแบบ <sighs> ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ ก็มันมาถึงขั้นนี้แล้ว บทเรียนนี้มันก็สอนอะไรผมหลายๆอย่างนะครับผม สอนแบบว่าทั้งเรื่องแบบว่า กล้าบอกความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อเขา เพราะว่าถึงไม่ว่าความรู้สึกตรงนั้น เขาจะรับหรือไม่รับก็ตามสุดท้ายเราก็รู้สึกดีนะ ที่เราไม่ได้เก็บไว้อึดอัดแบบว่าไม่มีโอกาสได้บอกก็จะฝากถึงหลายๆคนด้วยนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วมีคนที่เราแอบชอบหรือแอบรักหรืออะไรกับใครนะครับผมแต่ไม่กล้าบอก ผมบอกเลยว่าเราควรจะบอกเถอะครับผม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เราก็แค่รับมันไว้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราบอกเขาไปแล้วนะครับผมถ้าเขารู้สึกว่าไม่ได้ชอบเราเหมือนที่เราชอบเขาก็ไม่เป็นไรครับผม แต่ถ้าเขายังไม่มีแฟน แต่เราก็อยากแบบว่า ได้เขามาเป็นแฟนอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของการเดินหน้าจีบต่อไปนะครับผม การเดินหน้าจีบต่อไปก็จะเป็นของ EP 2 แล้วกันเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการจีบ การเดินหน้าจีบยังไงให้ได้ใจผู้หญิงเขามาครอบครองนะครับผม การที่เขาจะมาครอบครองได้ก็ขึ้นอยู่กับผู้หญิงอีกทีนะครับผม ก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าบ๊ายบาย